ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เครื่อง ซูเออร์ หกร้อย วี เอ นะครับ ของคุณมาศนะครับ นี่นะครับ เห็นตรงหน้ากล่องนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูครับ จ่ายไฟเข้ามาที่ สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ จ่ายมาแล้ว เสียบปลั๊ก เอ ซี เรียบร้อยนะครับ จะเปิดเครื่องนะครับ ไฟแดงกระพริบแล้วนะครับ เอาแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อจอก่อน อันนี้จอของคุณลูกค้านะครับ นำมาด้วย ภายในกล่องก็จะมีปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับ อ้าว เปิดใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ เริ่มผลิตแล้ว ไฟรันขึ้น สองร้อย วัตต์แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า พัดลมทำงานแล้วนะครับ แก้ไขพัดลมให้แล้วนะครับ พัดลมก็ดังมากนะครับ เสียงมันค้าง มันฝืดนะครับ ที่จริงมันไม่เสียนะครับ พัดลมไม่เสีย แต่มันฝืด ก็เอาจาระบีหยอดเข้าไปนะครับ ไฟบ้านผมนะครับ สองร้อยสี่สิบหก โวลต์ ดูนะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ อยู่ที่แผงด้วยนะครับ สำหรับเครื่อง หกร้อย วี เอ นะครับ ใช้แผงอยู่สองแผงนะครับ ถ้าโวลต์ผลิตได้ไม่เกิน สี่สิบ โวลต์นะครับ หรือ สี่สิบห้า โวลต์ เครื่องจะทำงานปกตินะครับในช่วงที่ทำได้ดีนะครับ นี่นะครับ เอ็ม พี พี ที Length นะครับ สามสิบ จนถึง สี่สิบ โวลต์ ถ้าเอามิเตอร์วัดขั้ว ขั้วนี้นะครับ ขั้ว ดี ซี นะครับ มิเตอร์วัดดู แล้วไฟอยู่ที่ สามสิบ จนถึง สี่สิบ โวลต์นะครับ เครื่องจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เริ่มทำงานที่ สามสิบห้า โวลต์ อ่าเริ่มทำงานที่ สามสิบ โวลต์นะครับ จนถึง สี่สิบห้า โวลต์นะครับ เท่าที่ลองดู จะเหมือนกันหมดนะครับ เครื่องซูเออร์สีแดงไม่ว่าจะเป็น พัน วี เอ หรือว่า เครื่อง หกร้อย วี เอ นะครับ ความแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้ ก็อยู่ที่ขนาดนะครับ หกร้อย วี เอ ก็จะสั้น มาหนึ่งนะครับ มานิดนึง ส่วน หนึ่งพัน วี เอ นะครับ ก็จะกว้างมา เดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ มาแล้วนะครับ ซูเออร์ หนึ่งพัน วี เอ นะครับ อันนี้ใช้สามแผงนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้สองแผงนะครับ ถ้าแผงกับเครื่องตรงสเปค เครื่องจะผลิตได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ผลิตได้สูงสุดที่เคยทำนะครับ ก็เกือบพันวัตต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สูงสุดที่เคยทำก็เกือบหกร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับ อยู่ที่แผงกับเครื่องว่า match กันแค่ไหนนะครับ ดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ตัวพัน วี เอ นะครับ ก็จะมีหม้อแปลงสองลูกนะครับ ตัวหกร้อย วี เอ ก็จะมีอยู่ครึ่งหนึ่งก็คือ ลูกเดียวนะครับ inductor ก็จะเล็กอยู่นิดนึง ไดโอดนะครับ ไดโอดตัวนี้จะมีอยู่ห้าตัวครับ ตัวนี้ก็มีห้าตัวเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ไดโอด ยู เอฟ นะครับ ไดโอด ultra fast อีกตัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แปะอยู่ตรงปริ้นนี่นะครับ คือจะส่งไฟ เป็น high volt นะครับ ออกมาเข้าตรงนี้นะครับ เป็นภาคอินเวอร์เตอร์ สังเกตดูรุ่น หกร้อย วี เอ นะครับ MOSFET จะตัวเล็กนะครับ นะครับ เป็น ไอ จี บี ที ตัวเล็กนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็นตัวใหญ่นะครับ นี่เท่าหัวแม่มือผมเลยนะครับ นะครับ ส่วนภาค converter นะครับ ก็ จะใช้ตาม ที่ ตามรุ่นนะครับ ตามรุ่นของเครื่อง อย่างตัวนี้ใช้หม้อแปลงหนึ่งตัวนะครับ ตัว MOSFET นะครับ ภาค converter ก็จะมีอยู่แปดตัวนะครับ อันนี้มีหม้อแปลงหนึ่งตัว ก็ใช้ MOSFET อยู่สี่ตัวนะครับ รวมไปถึงทรานซิสเตอร์ เป็นทรานซิสเตอร์ชุดภาคจ่ายไฟนะครับ เอาละครับสำหรับเครื่องของคุณมาศนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย สายอุ่นๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครที่ใช้เครื่องกริดแดงนะครับ ใช้สาย พี วี เบอร์แปดไปเลยครับ อ่า เบอร์หกนะครับ แก้ไขนะครับ ใช้เบอร์หกไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เบอร์สี่ เพราะว่ามันต้องการกระแสเยอะนะครับ สำหรับกริดแดง ใช้โวลต์น้อย ใช้กระแสเยอะ อ่า เรียบร้อยครับ เครื่องนี้ เดี๋ยวประกอบส่งครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ